สองมือปืนถล่มร้อยตำรวจเอกเมืองน้ำปลา รัวอาก้ากับ M16 ดับคาพวงมาลัย แล้วราดน้ำมันจุดไฟเผา เจอปืนป้องกันตัวในรถเพียบแต่พลาดจนได้ตำรวจสอบชนวนเหตุเงินกู้ระบุถูกกลุ่มลูกหนี้ลงขันสังหารวิทยุสกัดจับจ่าลูกน้องนำตัวสอบสวนปิดปากเงียบไม่ยอมให้การใดๆในคืนนั้นบนถนนสายนี้เปลี่ยววังเวงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นานๆถึงจะมีรถวิ่งผ่านสักคัน ผู้คนที่เคยเดินตามสองข้างทางหายไปสิ้นแม้แต่หมาสักตัว ที่เคยคุ้ยถังขยะริมถนนมันก็หลบหนีหน้าไป ประหนึ่งจะเป็นลางร้ายบอกเหตุ หรือเป็นใจให้กับมัจจุราช เสียงเครื่องยนต์ของรถเก๋งคันยาวจากยุโรป คำรามมาตามถนน จนถึงบริเวณที่มีป้ายติดหลอดไฟตั้งอยู่ริมถนนจึงได้หักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าตึกซึ่งตั้งเรียงรายอยู่ทั้งสองฟากข้าง เมื่อรถจอดสงบนิ่งแล้วคนขับก้าวออกจากรถ เดินตรงเข้ามาในอาคารหลังนั้น และไปหยุดที่เคาน์เตอร์คว้าแผ่นกระดาษมาอ่านอีกมือหนึ่งหยิบปากกาในกระเป๋ามาเขียนในแผ่นกระดาษ ชั่วครู่ จึงเดินกลับมาที่รถ แต่ยังไม่ทันเปิดประตูก็ต้องเหลียวหลังมามองเมื่อมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เอ้าหมอเป็นไงวันนี้ เจ้าของเสียงทักทายผู้กำลังจะเปิดประตูรถ หางเสียงบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นการหยอกล้อ มาจัดเวรครับท่านรอง ผู้ยืนอยู่ข้างประตูรถเอ่ยตอบขณะยืนตัวตรง ตามสบายนะ ชายที่ถูกเรียกว่าท่านรองพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งให้ผู้เป็นเจ้าของรถยุโรปคันยาว ยืนอยู่เพียงลำพังจนบริเวณนั้นเริ่มสลัวสลัว รถยุโรปเคลื่อนออกจากอาคารริมถนน มาหยุดตรงหน้าประตูทางเข้า ก่อนจะเลี้ยวขวาขับอย่างช้าๆมาตามถนน เมื่อพ้นทางแยก ได้มีรถสองคันซึ่งจอดสงบนิ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารจึงติดเครื่อง และเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าติดตามรถยุโรปคันนั้นไปห่างๆจนกระทั่งรถยุโรปคันนั้นจอดชิดซ้ายเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา รถที่ตามหลังมา จึงเร่งเครื่องมาจอดเทียบข้าง และก่อนที่ชายซึ่งนั่งอยู่ในรถยุโรปจะทันรู้ตัว สองมือเพชฌฆาตในรถอีกคัน ก็วาดปากกระบอกปืนเล็งมาที่ประตูด้านคนขับ และในทันใดนั้น เปรี้ยง เสียงระเบิดก้องของปืนสองกระบอกดังสนั่นหวั่นไหว เปลวไฟพุ่งส่งหัวกระสุนเจาะประตูรถอย่างแม่นยำเป็นกลุ่มควันปืนกระจายตลบบริเวณ เปรี้ยง เสียงปืนจากในรถยุโรปคันนั้นดังขึ้น เมื่อสิ้นเสียง รถกระบะซึ่งบรรทุกสองมือเพชฌฆาตถอยหลังกรูดมาจอดขวางถนน แล้วปืนสองกระบอก มันก็แผดคำรามอีกครั้ง เปรี้ยงเสียงปืนกลิ่นเหม็นของฟอสฟอรัส มันคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงปืนหยุดแล้วแต่สองมัจจุราชยังไม่ยอมหยุดหนึ่งในสองลงมาจากตอนท้ายของรถกระบะ มือหนึ่งถือแกลลอนอีกมือหนึ่งกำปืนพกแน่นเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงด้านคนขับของรถยุโรปอีกคันที่จอดสงบนิ่งกระจกแตกกระจาย จนมองเห็นคนในรถฟุบราบกระเบาะ ผู้ก้าวลงมาจากรถกระบะเปิดฝาแกลลอน ราดน้ำที่อยู่ภายในแกลลอนนั้น ไปตามร่างกายของชาย ซึ่งนอนฟุบอยู่ในรถยุโรป โดยมีรถอีกคันหนึ่ง ติดเครื่องเปิดไฟส่องเป็นการให้แสงสว่างน้ำในแกลลอนนั้นถูกเทรดร่างชายที่ฟุบคารถยุโรปคันนั้นจนเกลี้ยงชั่วครู่เสียงพรึบก็ดังขึ้นพร้อมกับเปลวไฟลุกโชติช่วงในรถ เฮ้ยเพน เสียงหนึ่งตะโกนดังมาจากรถกระบะสิ้นเสียงมัจจุราชเหี้ยม จึงผละจากกองเพลิงในรถวิ่งเหยาะๆมาขึ้นตอนท้ายของรถกระบะ แล้วรถกระบะก็เร่งเครื่อง ทะยานย้อนกลับไปเส้นทางเดิมที่วิ่งมาทิ้งให้ร่างชายในรถ เป็นเหยื่อเพลิงอยู่เบื้องหลัง เปรี้ยง เสียงกระสุนปืนระเบิดดังสนั่นเสียงนั้น มันดังมาจากในรถยุโรปที่ไฟกำลังลุกท่วม จนบริเวณนั้นสว่างไสว แสงไฟพวยพุ่งไปในอากาศส่งควันลอยขโมงกลิ่นไหม้ของยาง ทำให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นต้องกลั้นลมหายใจ บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองระยองคืนนั้นเป็นหน้าที่ของร้อยตำรวจตรีจำลอง พวงงาม รองสารวัตรสืบสวนสอบสวน รับหน้าที่เป็นร้อยเวร ก็ได้รับรายงานจาก10ตำรวจโทโกสิทธิ์บุภาชาติผู้บังคับหมู่ว่า เกิดเหตุร้ายที่ถนนตากสินห่างจากบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดประมาณ200 เมตรจึงได้รีบรายงานให้พันตำรวจโทบุญลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดระยองทราบ และพันตำรวจโทบุญลือสว่างแจ้ง ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงนำกำลังรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับการพันตำรวจโทแสงชัยมุสิเกตรองผู้กำกับพันตำรวจโทประสานวรกิจพินิจรองผู้กำกับพันตำรวจโทชัยณรงค์ว่องชิงชัยรองผู้กำกับพันตำรวจตรีอดิศักดิ์สุวรรณพานิชสารวัตรสืบสวนสอบสวนเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ บนถนนสายตากสิน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล พบรถเก๋งยี่ห้อแวเลียนสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนกไก่1391ระยองถูกเพลิงลุกไหม้ จึงแจ้งให้รถดับเพลิงของเทศบาลมาทำการดับไฟจากนั้น จึงเข้าไปตรวจภายในรถพบร่างหนึ่งดำเกลี่ยมเมื่อสอบถามจึงทราบชื่อผู้ตายในรถคือ ร้อยตำรวจเอกบุญสืบอายุ 50 ปี เป็นนายตำรวจสายการแพทย์ ประจำกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตรวจค้นภายในรถ พบปืนลูกซอง 5 นัดแบบสไลด์องอาจเพลิง1กระบอก สภาพลำกล้องระเบิด ปืนพกขนาด.357 ข้างตัวผู้ตาย1กระบอก ในลูกโม่ไม่มีปลอกกระสุน1ปลอก และกระสุน5นัด ปืนพกขนาด 11 มม. 1กระบอก ตอนท้ายของรถ พบกระสุนปืนลูกซองอยู่ในซองสะพายไหล่เต็มช่องรวม 24 นัด พระเครื่องห่อผ้า1ห่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันค้นหาในบริเวณที่เกิดเหตุ พบปลอกกระสุนปืน M16 จำนวน 13 ปลอก กระสุนปืนอาก้า 25 ปลอก จากการสอบสวนพยาน ซึ่งออกมาเห็นเหตุการณ์ในขณะที่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบถูกมือปืนลงมาจากรถ มาราดน้ำมันจุดไฟเผาได้ทราบว่า คนร้ายใช้รถปิกอัพสีแดงยี่ห้อนิสสันไม่ทราบหมายเลขทะเบียน โดยมือปืนนั่งมาตอนท้าย ขับมาประกบยิง1ชุด และถอยกลับมายิงซ้ำอีก1ชุด ก่อนลงมาจากรถจุดไฟเผา โดยมีรถเก๋งอีกคันคุ้มกันหลังและส่องไฟให้ จากนั้นคนร้ายก็ขับย้อนกลับไปทางเดิม ผ่านบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ผ่านหน้าศาลหน้าสถานีตำรวจ และกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ออกมาทางสะพานเปี่ยมพงหลบหนีไป ซึ่งพยานอีกคนระบุว่า มือปืนติดตามรถร้อยตำรวจเอกบุญสืบมาตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบขับรถออกมาจากกองกำกับ เพื่อจะกลับบ้าน โดยมือปืนถือโอกาสขณะที่รถของร้อยตำรวจเอกบุญสืบเตรียมจะเลี้ยวเข้าบ้าน ปราดประชิดกระหน่ำยิง ซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นได้ข่าวว่า ก่อนตายร้อยตำรวจเอกบุญสืบได้ออกจากบ้านมาจัดเป็นสายตรวจเดินเท้า และตรวจยามกองกำกับ จนกระทั่งออกไปพบจุดจบ เมื่อทราบเบาะแสคนร้าย พันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับ จึงสั่งการให้พันตำรวจโทแสงชัย มุสิเกตรองผู้กำกับ พันตำรวจโทประสานวรกิจพินิจ รองผู้กำกับ และพันตำรวจโทณรงค์ว่องชิงชัย รองผู้กำกับ นำกำลังออกติดตามสกัดจับคนร้ายมือปืนตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี ซึ่งต่อมา พันตำรวจโทแสงชัย มุสิเกต และพันตำรวจโทประสาน วรดิตพินิจได้รับแจ้งทางวิทยุจากพันตำรวจโทณรงค์ว่องชิงชัยว่าคนร้ายหลบหนีไปได้ จึงวางจุดสกัดไว้บริเวณเส้นทางจะไปจันทบุรี จนกระทั่งเวลาต่อมาตำรวจทางหลวงด้านกองดินรายงานว่าพบรถต้องสงสัยตรงตามที่แจ้งว่าเป็นรถของมือปืนที่สังหารร้อยตำรวจเอกบุญสืบดังนั้นพันตำรวจโทแสงชัย มุสิเกต และพันตำรวจโทประสาน วรกิจพินิจจึงนำกำลังไปควบคุมตัวเจ้าของรถ คือจ่าสิบตำรวจวิเชียรอายุ 34 ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจแผนกแพทย์ประจำกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองผู้ใต้บังคับบัญชา ของร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตายมาสอบสวนที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง พร้อมยึดรถปิกอัพนิสสันสีแดงหมายเลขทะเบียนบใบไม้ 1419 ระยองมาตรวจสอบหาหลักฐาน ต่อมา นายตำรวจชุดคลี่คลายคดีภายใต้การนำของพันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกระสอบสวน จ่าสิบตำรวจวิเชียรผู้ต้องสงสัย ที่ร่วมกันสังหารร้อยตำรวจเอกบุญสืบตลอด 24 ชั่วโมง จนกระทั่งเช้า แต่จ่าสิบตำรวจวิเชียร ก็ยังไม่ยอมเปิดปากให้การใดๆ พันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับจึงได้สั่งการให้พันตำรวจโทบุญลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองระยอง ทำการค้นรถของจ่าสิบตำรวจวิเชียรผู้ต้องสงสัย ผลปรากฏว่า พบกองฟางจำนวน1กระสอบในตอนท้ายของรถกระสอบป่าน2ใบเสื้อจันทบุรี1ผืน แกลลอนมีคราบน้ำมันเบนซิน1แกลลอน ยางล้อรถยนต์2เส้นยาบำรุง และเครื่องดื่มบำรุงกำลัง1ถุงผ้าห่มเสื้อกันหนาวขนไหมพรม จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน และทำการตรวจแผ่นป้ายทะเบียนรถ พบมีรอยถอดเปลี่ยนเป็นรอยใหม่ และตรวจค้นภายในรถ พบแผ่นป้ายทะเบียนปลอม หมายเลขทะเบียนรเรือ 6024 กรุงเทพมหานคร2แผ่น ทางด้านการพิสูจน์ศพซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนำส่งโรงพยาบาลจังหวัดระยอง แต่ทางโรงพยาบาลจังหวัดระยองไม่อาจพิสูจน์ได้ เนื่องจากเครื่องมือไม่พร้อมและไม่มีความเชี่ยวชาญ จึงนำศพร้อยตำรวจเอกบุญสืบส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายซึ่งต่อมารายงานข่าวแจ้งว่า กระสุนที่เข้าด้านชายโครง4แห่ง และแขน1แห่งนั้น กระสุนไม่เข้าที่สำคัญแพทย์ลงความเห็นว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะถูกไฟเผา และหลังผ่าศพพิสูจน์ ทางญาติได้นำศพร้อยตำรวจเอกบุญสืบไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพกรุงเทพมหานคร ด้านการสอบสวนเบื้องต้นเพื่อหาสาเหตุการสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดี ได้สรุปความเห็นว่าการตายของร้อยตำรวจเอกบุญสืบน่าจะมีคนวงในร่วมรู้เห็นเหตุด้วย เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดีในการสันนิษฐานขั้นต้นเข้าใจว่าคนร้าย คงวางแผนไว้2ขั้นตอนคือหากยิงไม่ได้ก็จะเอาตัวไปนั่งยางในที่ห่างไกลผู้คนแต่มือปืนสบโอกาสจึงใช้แผนแรกคือใช้อาวุธปืนสังหารแล้วเผาซ้ำ จากการสอบสวนคลี่คลายคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พุ่งความสนใจมาที่จ่าสิบตำรวจวิเชียร ตำรวจใต้บังคับบัญชา ของร้อยตำรวจเอกบุญสืบ ผู้ตายเพราะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานโดยจ่าสิบตำรวจวิเชียรผู้ต้องสงสัยเคยเช่าที่ดินของร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตาย ทำสวนทุเรียนเงาะและมังคุด ในกำหนดสัญญาเช่า10 ปีต่อมา ถูกผู้ตายบอกเลิกสัญญาอันเป็นช่วงที่ผลไม้กำลังออกผลผลิตทำให้จ่าสิบตำรวจวิเชียรขาดทุนไปเกือบแสนบาทหลังจากนั้น จ่าสิบตำรวจวิเชียร ถูกรายงานกล่าวโทษครั้งแรกเมื่อปี 2528 และครั้งสุดท้ายร้อยตำรวจเอกบุญสืบ ทำรายงานให้ลงโทษทางวินัย กับจ่าสิบตำรวจวิเชียร ฐานขาดราชการเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2529 แต่ยังไม่ทันเสนอผู้กำกับก็ถูกสังหารเสียก่อน ในช่วงที่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบ ผู้ตายมีเรื่องบาดหมางเกี่ยวกับการเช่าที่ดินนั้นร้อยตำรวจเอกบุญสืบเคยถูกลอบยิงมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เจ้าของอู่รถที่เช่าบ้านร้อยตำรวจเอกบุญสืบเปิดซ่อมรถ กลับเป็นคนรับเคราะห์แทน โดยในวันเกิดเหตุเจ้าของอู่รถขับรถของร้อยตำรวจเอกบุญสืบออกมาลองเครื่องรถติดฟิล์มกรองแสงคนร้ายเข้าใจว่า น่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกบุญสืบขับจึงกระหน่ำยิงเจ้าของอู่ตาย ต่อมาอีก3 เดือนมีจดหมายมาเตือนให้ร้อยตำรวจเอกบุญสืบรู้ตัวว่า ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะสังหาร และเรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกบุญสืบได้ทำรายงานไว้ว่าหากตัวเองตายจะต้องเป็นฝีมือของจ่าสิบตำรวจวิเชียรลูกน้องที่ขัดแย้งกันแน่นอนซึ่งเรื่องนี้นางละออง ภรรยาของร้อยตำรวจเอกบุญสืบ ได้เปิดเผยกับพันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับถึงการสั่งเสียของร้อยตำรวจเอกบุญสืบก่อนตาย สำหรับประเด็นอื่นซึ่งอาจจะเป็นชนวนให้ร้อยตำรวจเอกบุญสืบถูกสังหารนั้นได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสอบสวนคลี่คลายคดีว่า ก่อนตายร้อยตำรวจเอกบุญสืบยื่นฟ้องต่อนางอนงอาชีพค้าไม้เกี่ยวกับคดีเช็ค ศาลตัดสินจำคุกและลูกหนี้นัดหมายวางเงิน 200,000 บาทกันในวันรุ่งขึ้นที่ศาลจังหวัดระยอง ทั้งยังมีคดีฟ้องร้องเรื่องเช็คที่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบเป็นโจทก์อีกหลายคดี เกี่ยวกับประวัติของร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตายนั้นนอกจากรับราชการตำรวจแล้วยังออกเงินกู้ข้าราชการครูพ่อค้าแม่ค้า และรับซื้อเช็คฝากขาย ฝากจำนองบ้านและที่ดิน และมีข่าวเกี่ยวกับลูกหนี้ที่มากู้เงินหรือขายฝากบ้านที่ดินขายเช็คให้บ่อยๆ จนเป็นคดีและหลายคนที่ต้องหลบหนีออกจากจังหวัดไปอยู่ที่อื่น อย่างไรก็ตามจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในชั้นต้นเกี่ยวกับการตายของร้อยตำรวจเอกบุญสืบสันนิษฐานว่ามาจากสาเหตุเงินกู้แน่นอน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบลึกลงไปถึงการกู้เงิน ของลูกหนี้ต่างๆ กับร้อยตำรวจเอกบุญสืบพบว่าหลายรายมีปัญหาขัดแย้งกับร้อยตำรวจเอกบุญสืบในฐานะเจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้ และอาจก่อให้เกิดความแค้นขึ้นในหมู่ลูกหนี้จนกระทั่งมีรายการลงขัน จ้างวานสังหารร้อยตำรวจเอกบุญสืบ สำหรับเบื้องหลังการสังหารในครั้งนี้ ตามเบื้องหลังได้ทราบว่าร้อยตำรวจเอกบุญสืบ ผู้ตายถูกขึ้นบัญชีสังหารเป็นอันดับหนึ่งก่อนหน้าในทุนเงินกู้รายอื่นจะถูกสังหารแต่มาตายเป็นรายที่สองของจังหวัดระยอง โดยกลุ่มผู้บงการลงขันจ้างมือปืนมือฉมังจากที่อื่น ในราคา 200,000 บาทและนัดวางแผนเจรจาเบื้องต้นกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองซึ่งเป็นร้านห่างจากตัวเมือง โดยอาศัยจังหวะที่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตาย ระวังแต่จ่าสิบตำรวจวิเชียร จะตามมาสังหาร จึงสวมรอยบุกกระหน่ำยิง เพื่อชำระความแค้นที่เก็บไว้มานาน ทางด้านพลตำรวจตรีสนั่น ตู้จินดา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งซึ่งเดินทางมาสอบสวนจ่าสิบตำรวจวิเชียร ได้เปิดเผยว่าจากพยานหลักฐานต่างๆเชื่อแน่ว่า จ่าสิบตำรวจวิเชียรจะต้องมีส่วนรู้เห็นกับการตายของร้อยตำรวจเอกบุญสืบและทางเจ้าทุกข์ก็ปักใจเชื่อ สำหรับผลการตรวจรถเก๋งแวเลียนที่ร้อยตำรวจเอกบุญสืบขับมาพบจุดจบนั้น พันตำรวจตรีอภิรัตน์ ปรักมกุลสารวัตรแผนกพิสูจน์หลักฐานกองพิสูจน์หลักฐานได้นำคณะเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างและตรวจรถยืนยันว่า รถเก๋งแวเลียนของร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตาย ถูกราดน้ำมันเผาอย่างแน่นอน และล่าสุด กลุ่มลูกหนี้ผู้เคยมีเรื่องพิพาทกับร้อยตำรวจเอกบุญสืบผู้ตาย เตรียมการรวบรวมกองทุนเพื่อช่วยเหลือจ่าสิบตำรวจวิเชียร เพื่อว่าจ้างทนายให้สู้คดี เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์โดยที่ผู้ตายนั้น มีศัตรูมากมายเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องการรับซื้อเช็คและฝากขายที่ดินบ้านหรือประเด็นอื่นๆล้วนแต่เป็นชนวนเหตุให้ถูกสังหารได้ทั้งสิ้น ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ